ผ้าให้ใส่ก่อนนะแป๊บหนึ่งหนูรอแป๊บหนึ่งดิรอแป๊บหนึ่งไม่ได้หรอโอ้ยใจร้อนจังเลยอ่ะแป๊บเดียวแป๊บเดียวป๊าป๋าพับอยู่แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวโอ้ป๊าป๋ารีบแล้วรีบแล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วอ่ะเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วดีอ่าพอเตี๋ยวเสร็จแล้วโอเคไหม
ขัดใจขัดใจ
เสร็จแล้วโอเคไหมเอออ่าพอใจแล้วเนาะเออ
อืม